สวัสดีค่ะ ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ แต่พวกเราก็รักแม่กันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะจ๊ะ เช่นกันค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ในวันนี้ วันนี้ไม่มีลิเกดูก็ อยู่กับแม่ พาแม่ไปกินข้าวกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาไม่ถั่ว ชุบน้ำให้รอแล้วกันรอ รอแล้ว
มันไม่ได้หรอก ต้องชุบข้างนอก เอาน้ำข้างนอกเลย เดี๋ยวมันหยด
เอาน้ำรอ
เออ
น้ำเดี๋ยวบอกน้ำจะได้กินแบบไหม แต่เอาเปิดสายราดน้ำเลยเออนั่นล้างเลย
เพราะว่ามันมันบิดไปได้ ต้องมือบิดนะ คุณค่ะ อย่าพิมพ์เลขนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ๋อ แม่จะพาตากับยายไปกินข้าวค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ดีจ้า ก็ขอบคุณคุณแม่มาลาด้วยนะคะ เมื่อกี้โทรมาสุขสันต์วันแม่ ก็ขอให้คุณแม่มาลามีความสุขเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีวันแม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณทั้งเจ็ดร้อยกว่าคนที่เข้ามาดูแม่ค่ะ ไม่มีเสียงจริงเหรอคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ สวัสดีหนูเนิร์ดนิวด้วยนะคะ
พ่อ
ได้ยินไหมคะ
พ่อมันขึ้นตัวสีม่วงแล้วติดอ่ะ
อ้าว ทำไมคนเมื่อกี้บอกไม่ได้ยินนะคะ
ตัวขึ้นตัวสีม่วงอ่ะ มันไม่มีเลขบัตรแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้ยินจ้า ปกตินะคะ โอเค หนูเนิร์ดนิวเข้ามาแล้วหายไปแล้ว สุขสันต์วันแม่ทุกคนนะคะ
ผมใส่ชุดสวยด้วย สีเดียวกันเลย
อยากคนมีคนอยากเข้ากล้องนี่
สี่ เนี่ยสี่วันแม่ลูกเนี่ยสีเดียวกัน
มันสีฟ้านะคะ ไม่ใช่สีม่วง แต่ว่ากล้องมันจะแปลงๆนิดนึง สวัสดีนี่ไปดูบุหรี่มาใช่ไหมเนี่ย อย่าเกาะกระจกอย่าโดนกระจก
เป็นเหรอ
อย่าโดนจะไม่จะเอาอะไร
เนี่ยเป็นอะไรนี่อยู่เลยมันจะเป็นคราบอยู่เลย
ปิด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 แล้ว สวัสดีค่ะ
เป็นคราบอยู่เลย
วันนี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ขอบคุณค่ะ แม่พาตากับยายไปทานข้าวนะคะ วันนี้ไม่ใช่เสื้อนะคะนี่เป็นกระโปรงเลยแม่เดี๋ยวนี้ทำนุ่งกระโปรงกระโปรงนะแม่ <laughs> เวอร์ค่ะ ทำเป็นนุ่งกระโปรงกระโปรงนะเรา